รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M
และตรึม รากเยอะ รากใหญ่ รากแข็งแรง ฟื้นตัวไว สมบูรณ์เต็มที่ ต้องตรึม ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเจาะใจเซียนนะคะ เราก็เจอกันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ
ครับ
ก่อนเที่ยงค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เวลาดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าคุณจะได้รับสาระต่างๆนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของวงการพระเครื่อง
อะฮะ ครับ
นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เราต้องขอขอบคุณพี่แดงแม็กซาโกนะคะซึ่งก็เป็นผู้บริหารนะคะของทางบริษัทแม็กซาโกที่ได้ผลิตรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสาร
ครับ อา
เกี่ยวกับเรื่องของวงการพระเครื่องค่ะ
ครับ ใช่ครับ ก็ขอบคุณบอสใหญ่ใจดีครับเจ้าของผลิตภัณฑ์เพื่อพี่น้องชาวเกษตรกร
ค่ะ
ครอบคลุมทุกพืชผลนะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนพืชไร่เรามีหมด และผลิตภัณฑ์ของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเรายังมีนักวิชาการออกสู่ภาคพื้นสนาม
ค่ะ
อคอยไปแนะนำพี่น้องเกษตรกรเนี่ยว่าใช้ผลิตภัณฑ์เราแล้วเป็นยังไง ไปดูผล feedback มัน ดูว่ามันขาดปุ๋ย มันขาดน้ำ มันต้องทำยังไงกับพืชผลของคุณให้ได้ผลผลิตมากที่สุดครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจแล้วก็ทำเกษตรกรอยู่แล้วปลูกสวนอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆไปเป็นอาหารเสริมให้กับพืชผลของคุณ
อือฮึ ครับ ใช่ครับ อืม
คุณก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาที่บริษัทของทางแม็กซาโกได้
ครับ
เพราะว่านะคะทางแม็กซาโกค่ะเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ให้ถูกต้องตามพืชผลของคุณด้วย
อือฮึ ใช่ครับ
อืมนะคะ
ก็ เรียกว่าดูแลกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับ
ถูกต้อง
แล้วทางช่องรายการของ แม็กซาโก้ เนี่ยไม่ได้มีรายการภาคอย่างเดียว ยังมีรายการเกษตรกร
ค่ะ
มีรายการเพลง มีข่าว มีสาระบันเทิงวาไรตี้ต่างๆ เยอะแยะมากมายอ่ะเป็นช่องที่น่าสนใจ น่าติดตามมากครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะที่ว่างๆก็เปิดช่องนี้แหละนะคะแล้วก็แต่ว่าขึ้นขึ้นวิทยุที่นี่ก็หูคนติดตามเยอะมากเลยนะอาจารย์
ใช่ เอ้า เราครอบคลุมทั้งประเทศนี่
ค่ะ
ยังไงลองติดตามรับชมกันได้ รับชมรับฟังได้ ของเราฟังก็ได้ รับชมก็ได้นะ
อืม อืมถูกต้องแล้วค่ะ
ได้หลายรูปแบบ ครับ
ใช่ค่ะมาต่อกันที่นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวในวงการพระเครื่องนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสของพระเกจิอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะคะมีกระแสออกมาเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีนะคะการประมูลพระเกิดขึ้นนะคะ
อืม ใช่ครับ อือฮึ ครับ อืม
การประมูลพระนั้นนะคะเราอ่ะ เป็น ผู้ที่อยู่ในฐานะของการผู้เป็นผู้บริโภคอะพูดง่ายๆ
ครับ อืม
การที่เราจะเช่าพระ เฮ้ยน่าสนใจนะสวยนะอ่ะแต่วิธีการดูดูยังไงล่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพระที่เขากำลังประมูลหรือว่าพระที่เขาโพสต์ขายใน
อ่า ครับ
Facebook
อือฮึ
หรือในอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าพระนี่แท้หรือเก๊จะมีวิธีการดูดูอย่างไรถ้าเราอยากจะได้รับความรู้พื้นฐานไปจนถึงเรานั้นสามารถที่จะดูได้ว่าแท้หรือเก๊ต้องเข้ารับการอบรมยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม ครับ ก็ ต้องเข้ารับการอบรมอย่างเราเนี่ยจะเปิดอบรมที่โรงแรมริชมอนด์นะครบหนึ่งร้อยท่านแล้วก็จะเปิดอบรมต่อหนึ่งรุ่นยังไงติดต่อสอบถามไปยังคุณพัฒน์ก็ได้ครับตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้อยู่ทางด้านล่างนี้เมื่อครบหนึ่งร้อยท่านเราก็จะโทรกลับไปหาท่านว่าโอนเงินนะวันนี้วันนี้จะมีการอบรมนะครับอบรมเนี่ยเราก็จะสอนให้คุณซื้อขายได้อย่างเช่นพระเหรียญพระรูปหล่ออย่างเงี้ยแต่กระบวนเบญจานี่ต้องอาศัยเวลา
ค่ะ
นะต้องอาศัยเวลาเราจะประดับความรู้ให้ นะ
อืม
ยังไงก็ สอนพิมพ์ทรง นะ
ค่ะ
พุทธลักษณะอะไรอย่างเงี้ยการสร้างทำยังไงแต่เบื้องลึกโดยละเอียดแล้วที่สามารถซื้อขายกันได้เราจะเน้นพระเหรียญพระหล่อ นะซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าราคาสูง
ค่ะ ค่ะ
นะอย่าคิดว่าเหรียญบางเหรียญไม่แพงบางเหรียญเป็นสิบสิบล้าน
ค่ะ
นะเดี๋ยวนี้เหรียญทะยานขึ้นเผลอๆจะ จ่อขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้วในบรรดา
ค่ะ
กระบวนพระเครื่องต่างๆเนี่ยครับ
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจในวงการพระเครื่องอยู่แล้วแล้วก็อยากจะมาหาความรู้เพิ่มเติมคือจริงๆแล้วเนี่ยความรู้เนี่ยเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วอะมันไม่ไปไหนเลยนะมันอยู่กับตัวเราแต่
อืม ครับ ใช่ ศึกษาเพื่อสะสมนะจะไปซื้อใน
ใช่ค่ะ
Facebook ก็ได้จะซื้อในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้เพราะเรามีพื้นฐานเราดูเป็นแล้ว
อืม ค่ะ
อ่าสามารถเอ้ยอาจารย์บอกมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้องค์นี้แท้เลยอ่าแต่พอซื้อเสร็จก็คุยกับเขานิดนึงประกันให้ด้วยนะครับมา
อืม
อ่า
ค่ะแต่ว่านะคะถ้าเกิดเรามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเวลาเวลาเราไปเดินตลาดนัดพระ
อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเลยนะในทุกจังหวัดเนี่ย
ใช่ครับ
คุณสังเกตดีๆว่าจะมีแผงพระตลาดนัดพระ
อืม แผงจรยุทธ์ครับมันก็อ่า
อ่าแผงจรยุทธ์ซึ่งมีเยอะมากในแต่ละพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ไปเดิน
ครับ อืม อ่าเราเป็นอยู่แล้วเนี่ย
บาง เออ
เพราะแผงจรยุทธ์เนี่ยเก๊แท้มันจะปนกันถูกป่ะคุณต้องอาศัยความสามารถพิเศษความสามารถส่วนตัวคุณก็เดินตะเวนตะเวนคุณอาจจะไปเจอของหลักล้านในราคา
ค่ะ ค่ะ
สองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยอืมมันเรื่องบังเอิญมันมีได้เสมออ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นแล้วคุณไปไหนก็ได้หรือจะรักษาทรัพย์สมบัติของคุณไว้ก็ได้เพื่อสืบทอดให้ลูกหลานสืบๆไปเราก็จะได้มานั่งคัดให้ว่าเฮ้ยมันเก๊มันแท้หรือเปล่าอ่ะเก็บไว้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะเขาถึงได้บอกไงว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย
อื
<laughs> เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มาทำตามเราให้ดีดีกว่าอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะไม่ใช่แค่คุณนั้นจะได้รับแค่ความรู้ในห้องอบรมเท่านั้นเพราะว่าคุณนะคะจะได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์นะคะจากศิษย์รุ่นเก่าที่เข้าอบรมด้วยเพราะว่าศิษย์รุ่นเก่านะคะเขาเนี่ยก็มาอบรมหลายๆรุ่นแล้วล่ะเพื่อที่จะมาทบทวนแล้วก็มาเรียนรู้นะคะแบบ
ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ อืม
เหรียญใหม่ๆนะคะหรือว่าที่อาจารย์ได้นำหัวข้อใหม่ๆมาอบรมเขาก็จะมาอบรมเพิ่มเติมหรือว่ามา
ใช่ ครับ มาให้มันแน่นขึ้นอ่ะ
มา
มาทบทวนความรู้อ่า
ใช่ มาทบทวนความรู้ให้แน่นขึ้นนะคะ
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็ยังจะมาเล่าประสบการณ์เหมือนแบบว่ามีประสบการณ์เล่นอาหาอะไรยังไงกันแบบไหน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับอ่าเดี๋ยวนี้พระบ้านของใครแพง พระบ้านของใครลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมา
อืม อืม
อ่ามาจอยกันมาสนทนากันมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเฮ้ยพระบ้านผมลงมานิ่งๆแต่ว่า
อ่า
ราคาลงอย่างนี้ก็น่าซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้แพงแล้วนะต่อเก็บไว้นะต่อไปจะแพงขึ้นอีกอะไรอย่างนี้อ่า
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคือตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ารับการอบรมกับเราได้เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคุณไม่ได้รับแค่ความรู้ในห้องอบรมเท่านั้นแต่คุณยังได้มิตรภาพ
ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
นะคะในทุกสาขาอาชีพมีหมดเลย
ข้าราชการเกษียณก็มีอ่า
อืม
พ่อค้าคหบดีก็มีชาวไร่ชาวนาก็มีอุ้ยทุกสาขาอาชีพร้านทงร้านทองอะไรเงี้ยกลุ่มลูกศิษย์เราเยอะแยะนะเป็นพันคนละ
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็คุณยังได้รับประสบการณ์นะคะจากอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วก็รวมไปถึงนะคะบางครั้งบางรุ่นเนี่ยก็จะมีแขกรับเชิญมาด้วย
อืม อืม
นะคะอย่างชุดรุ่นล่าสุดก็จะมีพี่ใหญ่
ครับจะมีพี่ใหญ่ดอนเมือง
ใช่
ก็จะนำพระเครื่องที่สะสมไว้มูลค่าหลายสิบล้านเนี่ยมาโชว์ให้มีตัวจริงให้ดูมีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
นำพระมาโชว์ อ่า
ไม่ไงบางครั้งเนี่ยพระบางองค์เนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นนะคุณจะไปเดินเขาพี่ขอดูสมเด็จหน่อยสิ
ค่ะ อืมเขาไม่ให้เขาไม่ให้ดูนะ
ฝันร้าย เป็นเป็นเรื่องที่ยากมากครับเพราะว่าสมเด็จเนี่ยบางทีองค์เป็นสิบสิบล้านเนี่ยเขาไม่กล้าจะยื่นที่ให้คุณส่องให้คุณดู
เออ ใช่
เด็ดขาด
อืมถูกต้อง
นะ บางร้านนี่ก็แทบจะไม่วางโชว์เลยเก็บอยู่ในเซฟหมด
บางที่นะแค่เหรียญนะ
อืม
ราคาหลักแสนอะ
อืม
เราจับนี้จับไม่ถูกนี่เขาก็ไม่ให้นั่นแล้วนะคือการสัมผัสผิวพระเนี่ยคือมันเซนซิทีฟมาก
ใช่ครับเขาจะหวง ใช่ นะ
แต่ในวันนั้นคือได้นำพระของแท้
อือฮึ
นะคะทั้งหมดหลากหลายรุ่นและเกจิอาจารย์
ครับ
ไปโชว์ในงานนะคะแต่ว่ารุ่นที่สิบหกเนี่ยแหละค่ะจะมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นไหมอันนี้เราไม่สามารถบอกได้
อืม ต้อง อ่าต้องสอบถามไปยังคุณพัฒน์ครับ
อืมนะคะเบอร์ของคุณรพัฒน์ขึ้นให้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณสามารถโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จองที่นั่งได้เลยนะคะว่าคุณมีความประสงค์ต้องการเข้ารับการอบรมเมื่อเราได้วันเรียบร้อยแล้วเราจะโทรกลับไปหาคุณ
ครับ อืม ครับ
นะคะเพื่อที่จะไป confirm วันกับคุณว่าคุณจะเข้าสู่การอบรมรุ่นที่สิบหกแล้วนะคะนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นศิษย์เก่าเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
ครับ ครับ
เอาละในวันนี้นะคะเราได้พูดถึงเรื่องของการอบรมไปแล้ว
อืม
แล้ววันนี้อาจารย์จะพาทุกท่านไปที่จังหวัดไหนยังไงคะ
วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับพระของหลวงพ่อโหน่งแห่งวัดคลองมะดัน
จังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรี อ่า
อ๋อสุพรรณบุรีนะคะ
ครับ
สุพรรณบุรีเนี่ยไปบ่อยมาก
เนี่ยหลวงพ่อโหน่งเนี่ยเป็นศิษย์ร่วมสำนักของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
อืม ค่ะ
ฮะหลวงพ่อโหน่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสด
อืม
อ่าพ่อสดวัดปากน้ำเป็นอาจารย์ของหลวงปู่โต๊ะอ่าแล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดตุ้งคอกนะ หลวงพ่อเนียมเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อโหน่ง
ค่ะ
หลวงพ่อเนียมมรณภาพด้วยท่าปางไสยญาติ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์ส่วนหลวงพ่อโหน่งก็มรณภาพด้วยปางสายญาติเหมือนกัน
อื
อื
ม นะคะอุ๊ย
ม
เรื่องราวน่าสนใจมากเลย ถ้างั้นเดี๋ยวไว้ในช่วงเบรกหน้าเราจะมาพูดถึงประวัติของท่านดีกว่าเนาะอาจารย์
ครับ ใช่ก่อนอื่นก็อย่าลืม
ว่า อืม
เหรียญพระพุทธชินราชกรรมการเก้าแปดตอนนี้ยังมีโอกาสให้คุณจับจองเหลือประมาณสัก
อืม
สี่ร้อยห้าร้อย เหรียญนี่แหละหมดแล้วหมดเลยครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็นำไปแจกให้พี่น้องทหารทางภาคใต้ที่ออกปฏิบัติหน้าที่ราชการนะตั้งแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ ใช่ค่ะ
พิธีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงวาระแรกเนี่ยปลุกเสกต่อหน้าองค์พระพุทธชินราชครับในพระวิหารอกเราก็ประกอบด้วยหลวงพ่อ หลวงตาละไมหลวงพ่อแขก แล้วก็หลวงพ่อหวันวัดคลองคูน แล้วก็หลวงพ่อ สายทองแล้วยังมีหลวงพ่อจงวัดด่านลานหอยนะเฮ้ยอีกสองสามท่านเดี๋ยวผมจำไม่ได้
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยกลับมายังวัดสุทัศน์เทพวรารามก็เราได้รับ ความเมตตาจากหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครแล้วก็พระมหาสุรศักดิ์วัดประดูหลวงพี่วิทย์วัดบางคลาน นี่เป็นต้น
อืม
สุดท้ายเนี่ยเราได้รับความเมตตาจากท่านครูบาอริยชาตินะปลุกเสกวาระสุดท้ายที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ พระพุทธชินราชกรรมการ เก้าแปด
ครับ
คุณสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งจองไปได้เลยค่ะ
อืม
ที่เบอร์ของคุณยุทธนะคะสามารถโทรเข้าไปพูดคุยไปสอบถามได้เลย
ครับ
แต่ว่าย้ำนิดนึงค่ะว่าเหรียญของเรานั้นเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เหลือเพียง
เหลือไม่กี่ร้อยเหรียญ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วอยากจะมีไว้ใช้ไว้บูชาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ
อืม
คุณก็สามารถติดต่อไปได้เลยในตอนนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับนะคะในช่วงเบรกนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่ง เพราะว่าในช่วงเบรกหน้าประวัติของหลวงพ่อโหน่งรออยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับวัตถุมงคลของท่านว่ามีวิธีการดูอย่างไรในช่วงเบรกสุดท้าย เราจะมาอัปเดตกัน แต่ว่าในตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยลองเชอร์ ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้หญ้าตายทันใจใช้ลองเชอร์
และแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สูตรทนฝนน้ำแดงทับทิม ต้องแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้